ค่ะ
มามาโอและ
และน้องเซญ่าค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กับ
ที่ไหน
ค่ะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย
สนามบิน ค่ะ
เอาบอกใกล้ๆบอกใกล้ๆสนามบินอะไรคะ
สนามบิน ภูมิค่ะ
สนามบินอือสภูมิค่ะสนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราจะไปไหนคะ
เราจะไปที่ไหน
ยังไม่บอกว่าเราจะไปไหน เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปทำอะไรก่อนไปรับอะไรก่อนคะ
ไป รับตั๋วก่อนค่ะ
ไปรับตั๋วเครื่องบินก่อนเราจะบินนะคะสายการบินนี่
อะไรอ่ะ
ที่เป็นเหมือนรูปนกคาเท่แปซิฟิกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนั้นต้องติดตามกันนะคะตอนนี้ไปรับตั๋วก่อนค่ะ เซย่าเข้ามาในไหนแล้วคะ
แต่ย่าเข้ามาในสนามบินใช่ไหมคะ
สนามบินแล้วตอนนี้เซย่าจะไปทางไหนลูกชี้หน่อยไปทางไหน ไปทางนู้น
เย้
วันนี้ใส่ชุดอะไรมาคะ เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยสิว่าเซย่าใส่ชุดอะไรมา
ไอ้ทายสิคะ พิกาจูขอทายถูก ขอทายถูก ขอทายถูกขอได้อันนี้มันเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อนๆเป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อนๆ รู้เปล่าให้ทายอันนี้คืออะไร เป็นกล้ามเหล็ก เป็นอะไรคะ ให้ทายอันนี้เป็นอะไร
ให้ดูนะคะจากเชือกหนึ่งอัน แตนแตนแต่แดแดนแต่แดแด
อันนี้คือเชือกใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วทำไงต่อคะ <laughs> คือ อันนี้คือ
ลูกไก่ลูกค่ะ
โอ้โหมันทำอะไรได้คะ
มันทำไปเกี่ยวกับรถได้
เกี่ยวกับรถได้เป็นมายากลที่น่าทึ่งมากเลยค่ะบาย <laughs> ไปค่ะ
แฮมเบอร์ เก่งค่ะ เป็นเหล็กนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนฟังอันนี้มันเป็นผ้านิ่มๆใช่ไหมคะแล้วเราก็เขาก็เอาเหล็กใส่มา ก็จะเป็นกลายเป็นมายากลนะคะ
ทำไมปากแห้งจังเลยอะลูก เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันดีกว่า เนาะ ไปซื้อที่บูธละกัน แล้วมะม๊าโอ๋ก็ได้น้ำมาแล้วนะคะ มี น้ำส้ม อันนี้ยังอยู่เมืองไทยอยู่นะคะ น้ำส้ม แล้วก็มีนี่ น้ำของร้านบูธถูกที่สุดในสนามบินแล้ว เพราะว่าไปซื้อที่อื่น 40 บาท ที่นี่ 9 บาทค่ะ เย้ <laughs> อ่ะน้องเซญ่ากินน้ำ จะบึ้นๆเหรอ เดี๋ยวกินน้ำก่อนแล้วค่อยบึ้น ย่ากินน้ำก่อน
ขอให้
น้ำก่อน ดูดเบาๆสิ <laughs> อ่ะไป บึ้นๆกัน
กลับไปบนเปิด
เหมือนเลยรถแทรกเตอร์ อย่างนี้ป่ะ
แต่เตอร์มันต้องเป็นอย่างนี้
อย่างนี้สิตึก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  เวอร์เวอร์ ตึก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  เยียด จะถึงไหมเนี่ยวันนี้ เขาเรียกแล้วมัน มัวแต่เล่น D7 แต่เราต้องไป D3 วิ่งเลยค่ะ
มัวแต่เล่นนะ
สไลด์ มันวิ่งไม่ไหวแล้วมันเหนื่อยอ่ะสไลด์เอาแล้วจะได้
นี่คนที่รักกันมาเล่น
ให้กำลังใจหมาหน่อย เอ้ยไม่ต้องไม่ใช่สิเซญ่าทำอะไรอะเซญ่ายืนบนรถเข็นอย่างเดียว บอกเซญ่าสู้ๆต้องบอกมาม่าสู้ๆสิ
บอก เซญ่าบาบาสู้สู้เซ
เซญ่าทำอะไร
ย่าบาบาสู้สู้เซย่าบาบาสู้สู้เซย่ามามาสู้สู้
เซย่ามา
เซย่าบาบาสู้
เซย่ มาวิ่งกับมาม่าดีกว่ามา
เฮ้ยมันไม่อยาก
ไม่เอาเชียว เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว อีกเกตเดียว D4 แล้ว
นี่คือเกรดอะไรแล้วเนี่ย
นู่นเราอยู่เกต D3 อันนี้นะคะ คือเครื่องบินลำที่เราจะขึ้นไป ตอนนี้เราต้องลงไปข้างล่างก่อน ตอนนี้จะถึงเกต3 D3 แล้ว จะถึงเกต D3 แล้ว
หลังจากที่เกือบจะตกเครื่องนะคะ
<laughs> หลังจากที่เขาประกาศเรียกนะคะว่า flight เที่ยวนี้ต้องรีบมาที่ gate ด่วน ก็ทำการวิ่งมาเลย แต่ไม่คิดว่าเราจะอยู่ไกลจาก gate ขนาดนี้ ตอนที่เราไปนี้มันประมาณ D7 ไปลงไปข้างล่างไปขึ้นเครื่องกันค่ะ เดี๋ยวจะปล่อยเซญ่าเลยนะคะ เซญ่าลงไปค่ะ ลงไม่ได้ลูก เราจะเอารถเข็น
And then your cabin has passengers boarding by serial number start boarding from the red zone aircraft and aircraft on the right. Please hold your seat number your mask safety last until your serial number is announced. Kindly present your boarding pass back on the counter. Without cross the cabin crew right to the aircraft. Thank you. โปรดทราบค่ะอีกสักครู่สายการบินของเที่ยวมา
ไม่เป็นไรค่ะ
arrival เที่ยวบิน CA 850
ไปกันหมดแล้ว
เรามาวิ่งแข่งกันคนไหนไปถึงเครื่องบินก่อนกันใช่ไหม
ได้ค่ะ 1 2 3
2 3ไป
จึ๊ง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 แรงเดียวหนูก็ แรงเยอะ
เอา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  เป็นอะไรคะ
ล้มค่ะ3รอบ นิดเดียวเอง